ก็สวัสดีนะครับ สนุกใหญ่เลยครับผม นานๆนะเนาะนานแล้วพ่อควานไม่ได้ให้เล่นอ่างน้ำครับผมวันนี้แดดร้อนครับผม เลยให้เล่นสักหน่อยครับผม ดูสิครับ มาได้เล่น แบบ นิ่มนวลครับผม โอ้โหก็สวัสดีนะครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็พบกับเรานะครับเช่นเคยครับทางช่องพลาย แสงจันทร์ Channel เนาะ วันนี้มาดูน้องครับ เป็นเดือนแล้วมั้งครับนี่ไม่ได้อาบน้ำนะครับผม วันนี้ให้ขัดชีชีวันซะหน่อยครับ อ่าเล่นน้ำซะหน่อยครับผมดีใจใหญ่เลยครับ น้ำยังไม่ลงอ่างเลยครับนี่ ดูสิครับ ชักดิ้นชักงอแล้วครับ <laughs> อยากเล่นไม่ใช่ชักดิ้นชักงอกลัวนะครับอยากเล่นครับผม ดีใจใหญ่เลยครับ
ต้องเล่นไป
มันต้องเล่นแล้วครับ ดูสภาพแล้วน้ำไม่เต็มอ่างเขาครับวันนี้ น้ำไม่เต็มอ่างสักทีนะครับวันนี้ดูสิครับ ไม่ได้เล่นน้ำหรอกวันนี้ ดูสิครับดูเขาทำสิครับ ไม่ได้เล่นสักทีหรอกวันนี้ครับดูสิครับ โอ้ดีใจครับดีใจมากเลยครับดีใจมากมากเลยดูสิครับ น้องแสงจันทร์ของเราครับผม สิ่งที่ชอบเลยครับนี่ แสงเอ้ยจะได้อาบไหมลูกน้ำวันนี้น่ะ อืมดีใจครับดีใจดูสิครับ ดูสิครับ โอ้ตาย เอาเข้าไปครับ เอาเอา เอา โอเคลงแล้วครับนี่ครับ คอยดูครับจะหงายท้องไหมครับ คอยดูช้างน้อยหงายท้องนะครับผม มีความสุขมากเลยครับเหมือนได้ปลดปล่อยเนาะ <laughs> นานๆได้เล่นทีครับผมเพราะทุกวันก็อากาศไม่ค่อยดีเนาะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพ่อควานเลยไม่อยากให้เล่นครับผมกลัวเป็นไข้เนาะกลัวไม่สบายครับวันนี้ร้อนครับแดดร้อนมากๆเลยวันนี้ ยังไงก็ให้เขาสักหน่อยครับผมวันนี้ ดูสิครับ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  ดูสิครับหงายไม่เป็นท่าเลยครับผม ไม่เป็นท่าเลยครับโอ้ดูสิครับ
เต็มสักทีวะนะ
ไม่เต็มสักทีแล้วครับน้ำวันนี้ครับ ในความเติมไม่เต็มสักทีครับวันนี้ รู้จักฤทธิ์เจ้าแสงเสียแล้วน้อยเสียแล้วครับผม หงายท้องเลยครับมาเต็มท่าเลยครับผม
ขัดตัวให้สักหน่อยจะได้ขัดไหมนี่
เดี๋ยวให้ชื้นๆนานๆเดี๋ยวขัดออกแรกๆขัดไม่ออกเราให้แช่ก่อนลูก เออให้เอาน้องแช่น้ำนานๆก่อน มันได้เล่นแล้วน้ำไม่เต็มถังก็ไม่ได้เล่นสักทีหรอกลูก หนูเล่นเททิ้งหมดเนาะ ความถัง ดูสิดูสิ เอาเอาไป ดูสิจะเอายังไงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูถังจะครอบตัวเด้อ คอยดูเด้อ วันนี้พ่อควานยกถังใหญ่ไม่ได้ครับหนักเนาะเดี๋ยวเราโน่พ่อควานเอาคอกออกก่อนครับจึงจะให้เล่นถังใหญ่ครับเพราะถังใหญ่ยกเข้ายกออกยากครับถ่ายน้ำยากครับผม เอาให้เล่นถังเล็กก่อนครับผม ขอ ใจเย็นลูกพี่ให้น้ำเต็มก่อนลูก เต็มพอดีเลยครับ <laughs> ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยครับผม <laughs> แต่อยากให้เล่นทางใหญ่ครับเพราะควานยกไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวเราไม่นานครับผม เล่นทางเล็กให้คุ้มก่อนครับเพราะทางใหญ่ใช้ได้ระยะยาวครับผมทางเล็กนี่ก็อีกไม่กี่เดือนก็จะเล่นไม่ได้แล้วเนาะ ตอนน้องก็โตขึ้นแล้วครับผม มีความสุขไหมน้องแสงโอ้มีความสุขมากเลยครับผม ความสุขมากๆเลย มีคนขัดสีพีวันให้ด้วยครับผม ได้ปลดปล่อยครับนานๆทีเนาะได้ปลดปล่อยครับผม
ดูทางโน้นไม่ได้
แม่ท่านใดครับอยากมาเล่นน้ำอ่างกับน้องแสงจันทร์ก็เชิญได้ครับ ไม่รู้จะมีที่ว่างให้เล่นด้วยเปล่าครับนี่ครับผม <laughs> ดูสิครับ หาช่องว่างไม่เจอเลยครับผม <laughs> แม่ควานครับขัดให้ครับผม
ว่างเจอเลย
เอาเอา อืม แย่งสายยางกับแม่ครับหงายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหงายท้องอีกครับดูดูเดี๋ยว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 มีมีมีคนหงายท้องอีกครับเราดูครับผม อ่าดูเด็กดื้อครับผม ไม่ใช่เด็กดื้อนะเด็กซนดูเด็กซนจะหงายท้องครับผม <laughs> ไม่เต็มสักทีครับน้ำนี่ครับไม่เต็มสักทีครับผม <laughs> ไม่เต็มสักทีนะครับ เอาเอาเข้าไปเอา โอ้รุนแรงครับผมรุนแรงเนาะ นะครับ
ไม่เต็มสักที
เปิดดักแล้วนี่ เอาเอายังไงเนี่ยเอา เอา ดูสิครับ สนมากเลยครับผมดูสิครับเขาเอาหัวซะอ่า โดนซะแล้วอ้าวสองครั้งแล้วครับครั้งที่สองแล้วครับโอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่สนดีนักสนดีนัก ดูสิครับดูสิครับความสนของน้องเขาครับดูสิครับดูสิครับ <laughs> ดูสิครับ โอ้สุดๆไปเลยครับผม อ๋อดูสิครับสุดๆไปเลยครับแม่ๆครับผม ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครครับผม
เอา
อืม
เอา ได้เล่นกันไหมน้ำวันนี้นะเอา
มาได้เล่นแล้วน้ำครับเล่นอ่างบกครับสระบกเนาะ
ว้าว
<laughs> ดีใจครับท่าดีใจโอ้สดชื่นครับสดชื่นเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม อืมอืม ดูสิขาดูสิ เตะขาหลัง <laughs> ครั้งที่สามแล้วครับ <laughs> โอ้ยทำไมโง่อย่างนี้น้องแสงฮะ <laughs> กะละมังเกาะหัว <laughs> ครอบครอบ โอ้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 ดูสิครับดูสิครับ นั่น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  ดูสิดูสิ โอ้ยเดี๋ยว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 เหยียบเหยียบ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เคาะเอาหัวอีกหรอกเอ้ย
น้ำ
ไปดูนะครับจะพลิกมาฝั่งนี้เปล่าครับดูดีๆนะครับคุณแม่ครับผม อ่า เออเหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว ดูแล้วเหนื่อยแล้วครับ
แม่ถูตัวให้มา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  มามียังไม่ได้ถูเลยนี่ ละเมี่ยมเลย ไปเริ่มกลางวัน
วันนี้ตอนเย็นเปิดร้านได้ไหมนี่ไม่ใช่จะหลับก่อนบ่นี่ <laughs> เล่นเส้นรุนแรงขนาดนี้
หลับแน่ๆ
<laughs> ครับจะได้สบายตัวครับผมใช้แปรงอ่อนๆขัดนะครับผมคุณแม่ครับ ไม่ใช่แปรงที่แบบแปรงขัดรองเท้าของเรานะครับผม ผิวน้องบางๆครับผม ขัดได้ดำครับสวยครับผม ผิวน้องผิวที่เซลล์ที่ตายแล้วครับต้องขัดออกเนาะ เขาจะได้สดชื่นครับผม คลี่กระเป๋านะครับ เอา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 สู้แล้วเอา ก็
อุ๊ย
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ ให้แม่ๆได้ดูความสนของน้องก็เพียงเท่านี้นะครับผม วันหลังพ่อควานจะอัปเดตให้ดูใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ <coughs> ต้องขอลาไปก่อนนะครับยุติการไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้น้องแสงจันทร์ก็สนุกดูท่าทางจะเหนื่อยแล้วครับผม ก็ฝากนะครับ ผมฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด subscribe นะครับ ผมกดกระดิ่งให้พ่อควานด้วยนะครับ ผม พ่อควานฝึกหัดเนาะ <laughs> ก็ขอให้กล่าวคำว่าขอบคุณครับ มีความสุขทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ